เจ้าหน้าที่ก็เร่งหาเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะครับเป็นกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุบุกชิงตัวผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดในขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองที่สงขลาก็เข้าวางแผนล่อซื้อนะฮะเขาบอกว่ายาบ้าในคดีนี้ สองหมื่น เม็ดครับ ดูกันหน่อยครับกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เป็นรถของแก๊งค้ายาเสพติดเขาบอกเหิมเกริมมาก ยกพวก ยี่สิบ คนนี่ขับผ่านไปนะกล้องตัวนี้นะครับขับผ่านไป ยกพวกกันมา ยี่สิบ คนพร้อมกับอาวุธครบมือไปบุกชิงยาเสพติดบุกชิงยาเสพติดจากเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองที่สงขลา อะไรมันจะกล้าขนาดนั้นน่ะ ในขณะที่เขาล่อซื้อยาเสพติดอยู่บริเวณทางเข้าบ้านที่นิคมร่วมพัฒนาหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิที่จังหวัดสงขลา เมื่อช่วงเกือบสองทุ่มของคืนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะฮะคดีนี้เนี่ยมันมาจากตำรวจสภ.รัตภูมิครับรับแจ้งความจากจ่าเอกไพรัตน์แก้วมณีเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาแล้วก็อาสาห้านาย ล่อซื้อยาบ้าจากนายธนกรนะครับอายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวเชียงรายได้ยาบ้าในสิบมัด สองหมื่น เม็ดคุณผู้ชมล็อตใหญ่มาก แล้วเขาขยายผลไปล่อซื้อยาไอซ์ได้อีกแปดกิโลกรัมนี่ก็ล็อตใหญ่จากนายดำนะฮะนายดำเป็นชื่อเล่นชื่อจริงไม่ทราบว่าชื่ออะไรแต่ทราบว่าเป็นชาวจังหวัดสตูล สถานที่นั้นอยู่ที่บริเวณแยกศาลาเขียวที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาอย่างที่บอกไป แล้วระหว่างนั้นครับเจ้าหน้าที่ชุดล่อซื้อจับกุมเนี่ยใช้รถสองคันจ่าเอกไพรัตน์กับอาสาสมัครอีกสี่คนนั้นใช้มิตซูบิชิมิราจ แล้วก็อาสาสมัครสุทธิพงศ์สุวรรณชาตรีคุมตัวนายธนกรผู้ต้องหาเนี่ยไปกับกระบะอีซูซุสีดำของผู้ต้องหา แล้วระหว่างถึงจุดนัดพบครับ มีรถสี่คันของคนร้ายปิดล้อม รถคันของจ่าเอกไพรัตน์เนี่ยนะฮะ ก่อนที่กลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ ยี่สิบ คนซึ่งมีอาวุธปืนพกสั้นทุกคน แล้วมีปืนยาว เอ็ม โฟร์ จำนวนหนึ่งกระบอกก็บังคับให้ทุกคนนั้นลงจากรถครับจากนั้นให้ถอดเสื้อปลดอาวุธปืนพกประจำกาย โอ้โหนี่สุดยอดนะคือกล้ามาจากไหนเนี่ยแล้วตอนแรกในกลุ่มคนร้ายอ้างว่าเป็นตำรวจสภ.รัตภูมิก่อนที่จะปล้นอาวุธปืนพกสั้น เก้ามิลลิเมตรของเจ้าหน้าที่รวมห้ากระบอก กระสุนเอาไปด้วยโทรศัพท์มือถืออีกสี่เครื่องนะฮะ คนร้ายเนี่ยขับรถของเจ้าหน้าที่หนีพร้อมกับยาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนเชื่อว่าน่าจะมาจากการชิงตัวผู้ต้องหาที่เพิ่งถูกจับนะครับคุณผู้ชม อ้าวแล้วล่าสุดฮะ พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ไปยังสภ.รัตภูมิ ไปประชุมร่วมกันกับชุดสืบตำรวจภาคเก้าแล้วก็ชุดสืบตำรวจภูธรสงขลาชุดสืบของสภ.รัตภูมิเองนะฮะเพื่อเร่งติดตามกลุ่มคนร้ายแล้วหลังจากประชุมครับพลตำรวจโทสมพงษ์นั้นเปิดเผยบอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถระบุหรือว่าชี้ชัดได้ว่านี่คือกลุ่มไหนแต่เชื่อว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดแล้วก็อยู่ระหว่างการหาเบาะแสลองฟังผู้ช่วยผบตรครับ
ซักถามทางท่านหัวหน้าชุดท่านปลัดอำเภอนะครับก็เป็นชุดยาเสพติดของจังหวัด ก็มีการจับกุมและขยายผลระหว่างขยายผลเนี่ยก็จะถูกชายฉกรรจ์ ตามที่เป็นข่าวนะครับประมาณถ้าเกิด ยี่สิบ คนเนี่ยก็มา จะมาชิงตัวประกันชิงตัวผู้ต้องหาแต่ปรากฏว่าตัวผู้ต้องหาอยู่กับเจ้าที่อีกคนหนึ่งอีกคันหนึ่งก็เลยออกไปไม่ได้ก็เลยได้แค่อาวุธปืนนะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังสอบปากคำนะฮะส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยว วันนี้เรามีการประชุมมอบหมายงานให้ฝ่ายสืบสวนในการไล่กล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็สอบพยานในที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ กำลังรวบรวมหลักฐานนะครับ
เออเชื่อเหลือเกินว่าคดีต้องตามกันหลายวันพอควรนะครับนี่คือคดีใหญ่นะฮะเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับทำแบบนี้ถือว่าเหิมเกริมมาก
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้